ครับท่านผู้ชมครับ นี่อยู่ในคู่ที่ 5 นะครับ แล้วก็เป็นคู่มวยไทยคู่เดียวของวันนี้ครับ ที่ไทยต่อไทยต่อยกันเองครับ และอยู่ในคู่ที่ 5 ครับ แล้วก็ชิงแชมป์นะครับ ของป่าตองไฟท์ไนท์ในรุ่น 120 ปอนด์ด้วยครับ แต่ว่าวันนี้มีการต่อน้ำหนักกันนะครับ ทางด้านขวามือผมก็เพชรมหาชน ส.รุ่งโรจน์ต่ออยู่ที่ 119 ครับ กับทางด้านเหล็กเพชรนี่มา 120 นะครับ <coughs> แต่ว่าทั้งคู่นั้นมาต่ำกว่าพิกัดทั้งคู่นะครับ เหมือนจะต่อน้ำหนักแต่ไม่ต่อรูปร่างอย่างนั้นครับ เอาเลยครับ คู่นี้เคยเจอกันแล้วครับ เมื่อประมาณสักเดือนกว่าๆ ที่แล้วนะครับ วันนั้นทางด้านเพชรมหาชนถือว่าพลิกชนะครับ เพราะว่าทางด้านเหล็กเพชรนั้นเป็นต่ออยู่ตลอดครับ จนกระทั่งหลังสามยกไปแล้วก็แหม มันเหมือนกับฟ้าผ่าครับ ไปอย่างนั้นครับ หลายคนนี้ตกใจเลยครับ แต่ว่าวันนี้มาดูความพร้อมทั้งสองทีมเลยครับ เพชรมหาชนครับ วันนี้คิดว่าเราจะย้ำแค้นอีกครั้งไหม ได้ ถ้าย้ำแค้นเราคว้าแชมป์ไปด้วย มั่นใจนะครับ การฟิตซ้อมโอเค
โอเคครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย ส.จรุรุ
ใช่ครับ
ที่จังหวัดพังงาที่บ่อลาน
ครับผม
อำเภอท้ายเหมืองใช่ไหม
ครับ
ปกติเรานี่เป็นมวย ดูเหมือนจะเป็นมวยที่ฝีมือ
ครับ
แต่ว่าวงในก็ไม่แพ้ใครนะครับ ครั้งที่แล้วขึ้นไปนี่เราเป็นรองเขามาก แล้วหลังจากพอหมดยก 3 เรากลับมาเป็นต่อนี่ คิดว่าด้วยฝีมือหรือด้วยฟลุก
ด้วยฝีมือครับ
ด้วยฝีมือนะครับ แล้ววันนี้ก็จะใช้แผนเดิม
ครับ
จัดการกับทางด้านเหล็กเพชร
รอดูบนเวทีครับ
แต่ว่าวันนั้นดูเหมือนว่าเขาไม่สบายนะครับ แล้วไปเหมือนจะมีอาการแบบเป็นตาแดง แล้วไปทานยาแก้แพ้ เลยช็อตไปเลย แต่วันนี้เขาดูมาสมบูรณ์เต็มที่ ยังมั่นใจ
มั่นใจ
เอาละครับ บอกพี่น้องชาวพังงาหน่อยดิ
ฝากพี่น้องชาวพังงาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เอาละครับ เพชรมหาชนบอกแล้ววันนี้เต็มที่แน่นอนครับ มาทางด้านเหล็กเพชร แหม ครั้งที่แล้วนี่รู้ไหมว่าเราไปแพ้อย่างนั้น นี่ถ้าต่อยเวทีอื่นไม่ใช่เวทีป่าตองที่เป็นศึกของสิงห์ป่าตองนี่โดนไล่นะครับ เพราะสามยกมาดีมาก พอเข้าในกลายเป็นคนละเรื่องเลย วันนั้นไม่สบาย
ได้
คือเป็นตาแดงแล้วเราไปทานยา
ครับ
กายไม่มีแรงเลย ครับ แต่ว่าวันนี้
เต็มร้อยแล้ว
วันนี้ไม่ใช่วันนั้น
ครับ
เพราะวันนี้เราจะต้องชนะให้ได้ ครับ ถ้าชนะวันนี้หนึ่งเราได้ล้างแค้น สองได้แชมป์ สองเด้งนะครับ เหล็กเพชรนี่มวยจากจังหวัดอะไร
พัทลุงครับ
พัทลุงนะครับ ซ้อมอยู่ที่
สิงห์ป่าตอง
สิงห์ป่าตองนะครับ มาซ้อมอยู่นานยัง
4-5 เดือนได้ครับ
โอ้ อยู่ตลอดตั้งแต่แพ้วันนั้นก็ไม่กลับเลย ซ้อมมวยอย่างเดียว ครับ เพื่อหวังจะล้างแค้นเนี่ยทางด้านเพชรมหาชนให้ได้ ครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
19
19 เลยครับ ทางด้านเพชรมหาชนอายุ
18
18 นะครับ ห่างกันปีเดียวไม่เลยครับ เอาละครับ คู่มวยล้างตาครับ คู่นี้บอกว่า เดายากครับ เพราะว่าประเภทอย่างเพชรมหาชนนี่เป็นมวยที่ต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับ วันนี้แต่ว่าเหล็กเพชรวันนี้ถ้าว่าจังหวะวงนอกวันนั้นโอเค แต่เป็นวงในเราแพ้ วันนี้กะมาแก้เกมเต็มที่เลยนะครับ เอาเลยครับ วันนี้ถ้าชนะไอ้แชมป์ครับ สนุกแน่นอนคู่นี้ครับ เป็นคู่ที่ 5 ครับ คู่นี้อาจจะดูทางด้านช่อง 5 ได้ครึ่งหนึ่งครับ หลังดูทางด้าน YouTube Official สิงห์ป่าตองครับ สนุกอีกคู่ครับคู่นี้ครับ พลิกไปพลิกมา